ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านนะคะวันนี้ก็มาเจอกับพิมพ์กวันทางช่อง YouTube Good My Store 15 ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามให้ด้วยนะคะ ใครมีคำถามก็คอมเมนต์ไว้ในวิดีโอได้ว่างมาตอบให้กับทุกคนหรือใครจะให้ทำคอนเทนต์ไหนที่สามารถทำได้นะ ก็ยินดีที่จะทำให้อย่างล่าสุดนะคะ คุณสวานาใช่ไหม request ให้ลงข้อมูลเกี่ยวกับ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะ พิมพ์ก็เลยจะมา ทำคลิปให้นะคะทำคลิปให้ต้องไปหาข้อมูลของสวิตเซอร์แลนด์ก่อน วันนี้นะคะมาในหลายคอนเทนต์มากนะคะวันนี้มาในหลายคอนเทนต์มากหนึ่งในคอนเทนต์นั้นก็คือฝรั่งเกษียณอายุที่ไทยล่าเหยื่อกินฟรีอยู่ฟรี หลังจากที่พิมพ์ได้ไปออกคลิปใน TikTok พี่มี TikTok ช่องคุณไมค์ต่อด้วยนะคะในนั้น แล้วก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์ว่า ญาติของเขานั้นมีพฤติกรรมแบบนั้นนะคะวันนี้ก็เลยอยากจะมาตีแผ่แล้วก็จะพูดอีกคอนเทนต์หนึ่งนะคะก็คือในเรื่องของ เงินช่วยเหลือจากรัฐบาลนะเงินช่วยเหลือจากรัฐบาล ให้เป็นไอเดียในหลายคนแล้วก็อีกคอนเทนต์หนึ่งก็คือ เดทแรกแล้วท้องก่อนที่จะค้นพบว่ามันเป็นยังไงมันจบไม่สวยพิมพูดเลยนะว่าเคสที่พูดวันนี้ไม่มีเคสไหนจบสวยสักเคสเลยนะคะวันนี้ก็อยากจะมาพูดคุยประเด็นนี้ให้เป็นไอเดียในหลายคนแล้วก็จะพูดถึง มีท่านหนึ่งมาคอมเมนต์นะ น่าสนใจมาก เคสแรกที่พิมจะมาพูดนะคะก็คือเป็นฝรั่งเกษียณอายุสูงวัยที่เขามาที่ประเทศไทย เป็นกลุ่มนักล่าเหยื่อใช้คำนี้เลยแล้วกันนะคะล่าเหยื่อโดยหาเกาะผู้หญิงไทยเป็นอาชีพ กินฟรีอยู่ฟรี โดยใช้ความรักมาหลอก เรื่องจริงจากคนหนึ่งพี่ไม่แน่ใจนะว่าฝรั่งคนนี้จากประเทศไหนพิมพ์เคยเข้า เป็นนิวซีแลนด์หรือแคนาดานี่แหละนะคะไม่แน่ใจเพราะว่าคนที่เขามาคอมเมนต์เป็นลูกสะใภ้เขา เป็นลูกสะใภ้เขาและทีนี้ก็คือเขาก็มาคอมเมนต์ว่า พ่อสามีของเขานั้นเกษียณอายุแล้วก็ย้ายไปอยู่ที่ไทย โดยเขานั้นรู้ว่าเป้าหมายของผู้หญิงไทยก็คือชอบฝรั่งต้องการที่จะหาแฟนฝรั่ง แต่คนนี้เขาไม่ได้ต้องการ relationship ที่ strong ไม่แน่ใจนะว่าใครใดคนใดคนหนึ่งคุยอยู่คุณให้คุณพิจารณาด่วนนะคะ โดยที่เขานั้นนะคะก็คือจะเข้าเว็บเดทออนไลน์หาคู่ไปชิดไปแชทไปพูดไปคุย กับผู้หญิง มีบ้านมีรถมีอะไรในหลายอย่าง หลังจากพูดคุยกันแล้วรู้สึกดี ผู้ชายก็ขอเข้าไปอยู่กับผู้หญิง โดยใช้กลยุทธ์เคล็ดลับความรักอะไรพูดอะไรไม่รู้นะบ้างนะ ก็ใช้เวลากับผู้หญิงแบบผู้หญิงต้องดูแลอุปการะง่ายๆนะคะกินฟรีอยู่ฟรี โดยลูกสะใภ้เขาบอกว่าพ่อสามีเขานั้นไม่ได้มีเงินนะ ไม่ได้มีเงิน แต่ก็คืออาจจะให้บ้างเล็กๆน้อยๆ คือผู้หญิงจ่าย 80 ผู้ชายจ่าย 20 อะไรประมาณนั้น โดยผู้หญิงในหลายคนก็คิดและคาดหวังว่าเขาน่าจะตกแต่งเราเป็นภรรยา หรือว่าจะได้เงินเกษียณในอนาคตหรือว่าอะไรพิมพ์ไม่แน่ใจ แต่พิมพ์จะบอกนะคะว่าณตอนนี้คนแบบนี้มันมีเยอะมาก มาประเภทหาล่าเหยื่อ กินฟรีอยู่ฟรีเกาะผู้หญิงไทยเป็นอาชีพ ดังนั้นนะหากกรณีผู้ชายจะเก็บผ้าเก็บผ่อนย้ายมาอยู่กับคุณนะ หรือว่าคุณจะเก็บผ้าเก็บผ่อนไปอยู่กับเขานี่มันต้องคุยกันให้เคลียร์ ค่าน้ำค่าไฟค่ากินค่าอยู่ใครรับผิดชอบส่วนไหน เราจะไม่ให้แบบว่าผู้ชายเข้ามาเกาะคุณกิน เพราะอย่างล่าสุดก็มีคนมาถามในกลุ่มหนึ่งนะว่า เขาคุยกับฝรั่งได้3 เดือนแล้วผู้ชายมาเดทด้วย ก็เอารถของผู้หญิงนะไปใช้ค่าน้ำค่าน้ำมันค่ากินค่าอยู่ผู้หญิงจ่ายหมด แล้วแบบนี้มันจะไปต่อหรือว่าพอแค่นี้ ผมจะบอกนะคะว่าไอเดียนี้นะคะ ไม่ว่าจะคนไทยหรือว่าฝรั่งหรือว่าชาติไหนก็ตามเทลูกเดียว คุณจะไม่เอาไปมารับผิดชอบ แต่มันก็มีผู้หญิงในหลายคนเช่นกันที่เลือกที่จะเปย์ผู้ชายเอาคำนี้ละกัน เลือกที่จะเปย์ผู้ชายโดยคิดว่าผู้ชายนั้นจะตกแต่งเราเป็นบางคนเขาคิดในระยะยาว ว่าเขาจะแต่งงานกับคุณแล้วทีนี้ก็คุณจะได้มีสิทธิ์ในเงินเกษียณเงินอะไรต่างๆแต่กว่าจะถึงวันนั้นนะคุณอาจจะหมดตัวก่อน ดังนั้นพิมอยากจะให้เป็นไอเดียในหลายคนว่าฝรั่งเกษียณทุกวันนี้มันหัวหมอในหลายคน อย่างเคสที่มาเล่าเนี่ยนะคะ พอหลังจากที่เขาไปอยู่กินฟรีกินฟรีเนี่ยหากผู้หญิงคนไหนเขารู้สึกว่าเริ่มรับไม่ได้แล้ว เลิกเขาก็จะหาเหยื่อใหม่ หาเหยื่อใหม่ไปเรื่อยๆ พิมพ์จำได้แล้วอยู่ประเทศนิวซีแลนด์ ผู้ชายจากประเทศนิวซีแลนด์เกษียณคนนี้น่าจะอายุประมาณ60กว่าๆนี่แหละนะคะนิวซีแลนด์นะเพื่อนๆรู้ไว้นะคะว่าหากใครกำลัง chit chat กับฝรั่งที่ไทยเป็นคนเกษียณแต่เขาไม่มีเมียนะหากให้พิมพ์เดานะคะน่าจะไม่มีเมีย แต่กลยุทธ์ก็คือจะแชทแล้วก็เข้าไปกินฟรีอยู่ฟรีกับผู้หญิง พอสักพักแล้วเริ่มที่จะเบื่อก็จะทิ้งแล้วก็หาเหยื่อใหม่ไปเรื่อยๆแบบนี้หมุนเวียนเปลี่ยนไปเรื่อยๆ1 ปีนี้น่าจะได้เหยื่อไปแล้ว 10-20 คน ดังนั้นนะคะให้คุณเป็นไอเดียนะคะระมัดระวังตัว หลังจากที่เมื่อวาน